การบุกจับทลายบ่อนการพนันในบ้านเรา มักจะเป็นข่าวให้ได้พบเห็นกันอยู่บ่อยครั้ง แต่คงไม่มีครั้งไหนที่จะโด่งดังและเป็นที่สนใจในสังคมมากที่สุดเท่าครั้งนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อเจ้าพ่อบ่อนรายใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ต้องโคจรมาพบกับตำรวจตงฉิน ผู้ได้รับฉายามือปราบเจ้าพ่อ
ทำอะไรลูกผู้ชายก็ตรงไปตรงมาไม่งั้นผมจะยึดทรัพย์ให้หมด คุณอย่างคุณไม่ได้อยู่ในสายตาผมถ้าคุณยึกยัก ไม่พูดตรงไปตรงมาผมยึดทรัพย์เข้าใจป่ะ ไม่เป็นไร อ่าดี
ที่ผ่านมาแม้จะมีการบุกเข้าจับกุมบ่อนปอประตูน้ำมาหลายครั้ง จากฝีมือของตำรวจหลายหน่วยงาน แต่บ่อนใหญ่กลางกรุงแห่งนี้ ก็ยังคงทวนกระแสการจับกุมเปิดให้มีการเล่นอยู่ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง มิหนำซ้ำ การจับกุมในบางครั้งยังเป็นชนวนให้เกิดศึกคนสีเดียวกันอีกด้วย จนกระทั่งเมื่อได้มาเจอกับนายตำรวจผู้ได้รับฉายามือปราบเจ้าพ่อ ก็ทำให้ชะตาชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไป
จะมอบตัวเลิกอะไรก็มอบไปเลยไม่ต้องกึกกึกกักกัก
ใช่ไหม ผมจะไปกึกกักเรื่องอะไรผมไม่กึกกักนะ
ไม่ใช่คำว่ากึกกักมันเขาเอ๊ะอะไรวะไม่รู้เรื่อง
เอ้ยไม่มีไม่มีผมลูกผู้ชายพอผมนุ่งเกงครับผมไม่นุ่งผ้าถุงครับ
ฮะ อ่า อ่า
ผมไม่มี
ทำอะไรลูกผู้ชายก็ตรงไปตรงมาไม่งั้นผมจะยึดทรัพย์ให้หมด เข้าใจไหม
ครับ
นะคุณอย่างคุณไม่ได้อยู่ในสายตาผม
ครับ
นะ ถ้าคุณยึกยัก ไม่พูดตรงไปตรงมาผมยึดทรัพย์